สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมจีจีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยครับผมวันที่ 25 เดือนตุลาปี 67 นะครับผม สำหรับฮานอยผมให้แค่ตัวเดียวนะ ให้เด่นแค่ตัวเดียว แต่ว่าตัวเจาะมี 7 หางนะครับผม ให้ตัวเดียวเลย ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับผม สำหรับงวด เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ให้ 5 นะครับผม 5 มานะ 5 มา 2 ฮานอยนะ เป็นฮานอยปกติ แล้วก็ VIP ปกติแบบเข้าแบบเน้นๆเลย 5115 นะ ตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวให้ 5 เจาะ 5115 นะ ได้อยู่ VIP ก็เข้าเป็น 56 นะVIP ก็เข้า 56 ปกติ 51 ยินดีด้วยครับผมเมื่อวานนี้ ก็มาตามกันต่อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม เมื่อวานนี้ก็เข้า2ฮานอยครับผม ฮานอยปกติ 61537 นะ เข้า 1551 เป็นตัวเน้นนะ ตัวเน้น VIP 13865 เข้า 65 นะครับผม เข้า 6556 นะ เมื่อวานได้2รอบ เข้า2รอบ วันนี้ มาเริ่มจากฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับผมให้7นะ73 75 71 73 75 71 70 74 72 กัน 79 นะครับผม ตัวเน้นนะครับก็จะมี 73 75 71 แล้วก็ 70 73 75 71 70 นะครับผม ต่อไปมาดูฮานอยปกติ ปกตินะครับผมให้7 70 75 76 78 73 79 74กัน74ตัวเนี่ยนะครับผม70 75 76 78 73ออกไปแล้ว ไม่เอา เอา4หาง70 75 76 78ขอให้มีมาครับผม ต่อไปนะครับผม VIP ให้7นะครับผม72 70 71 75ครับผม78 73การ74ถ่ายแนวตั้งครับผมลำบาก <laughs> ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นก็จะมี 72 70 71 แล้วก็ 75 นะครับผม3ฮานอยวันนี้ครับผมขอให้มีขอให้มา ขอให้มี 7 มา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ